ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้บ่าวแอมเราทง15มาติดตามตัวเลขกับคุณยาย270เนาะครับเนาะ มาติดตามกับคุณยาย270ครับ ยินข่าวว่าคุณยายนี่เพิ่นฝันเลขแล้วครับ ฝันเลขแล้วได้เลข3ตัวครับท่านผู้ชม เลข3ตัวแข็งๆเลยนะครับเด้อ ไปติดตามเบิ่งกับ พ่อเทืองสตาร์ดา Channel กับแอดมินไอสตาร์ Channel บ่าวแอมเราทงครับทีมงานพ่อเทืองเนาะครับเนาะ พ่อเทืองสตาร์ดา Channel ของเฮาเนาะครับเนาะให้พ่อเทืองเป็นคนสัมภาษณ์เบิ่งเนาะครับเนาะว่าคุณยายเพิ่นสิได้ตัวใดครับ อันนี้ก็บรรยากาศอยู่หนองสาครับเพิ่นกำลังสอนสาสอนปลาครับท่านผู้ชมโอ้โอ้หลายคนแห้งครับ ปลาคอใหญ่มาให้บ่าวแอมตุ่มบ่เนาะนี่โอ้หมานบ่ครับ เออหมานอยู่ครับเพิ่นว่า ไปติดตามตัวเลขกันเนาะครับเนาะ ว่าสิได้ตัวใด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับเด้อ ไปเบิ่งกันครับเลข3ตัวครับ
กราบสวัสดีครับคุณยายกราบสวัสดีครับโอ้ยเข่าเต็มเต็มเนาะคุณยายเนาะดีใจน้ำ FC ครับดีใจน้ำคุณยาย เอาลืมเอาไม้ให้คุณยายตัวนี้ ครับ
ตุ๊กตา ตุ๊กตาก่อนตุ๊กตา
FC เพิ่นก็มีโชคมีดวงนำเพิ่นก็ร่วม มาซอย
ตุ๊กตากับเขียน
อิหยังล่ะ เลี้ยงพระเนาะคุณยายเนาะเลี้ยงพระปีใหม่
เลี้ยงพระ ปีใหม่
คุณยายจะเลี้ยงทุกปีล่ะครับท่านผู้ชม
ทุกปีเลี้ยงทุกปี
เพราะว่า270งวดนั้นก็ปรากฏว่าถือแล้วคุณยายเพิ่นก็เลี้ยงพระงวดนี้คือกันครับ 35 ก็มาตรงๆ
พระ คือการ
ก็บ่แน่เด้คุณยายบอกว่ามื้อนี้ฝันดีว่าซั่น
ฝันดี
ฝันดีต่องวด
ฝันดีฝันดี ผู้เฒ่ามาแต่ทางนั้น คนหูจักกันหลายเราตายแล้วนะ
ครับ
เราตายแล้วแล้ววะ แล้วก็แบกสอบเขามานำ
อ๋อ
เอาเขาบ่ได้เอามาให้ยายกินโดนแล้ว
เพิ่นว่า
เขาว่า เอามาให้ยายเอออุ้ยคือแบกมาได้แม่ว่า เอาว่างไว้แค่นั้นละตา บอกแล้วเราก็เอาว่างไว้แค่
ครับ
มาบอกเลขนำเรา
มาบอกเลขนำ
โอ้ยจะมันคักเนาะ
แต่ว่าให้ผมบอกกันเนี่ยคุณยายจักหน่อย
บอก
ยายบัวกับฝันเกี่ยวกับคุณยายเด้ ว่าโสกันมาในรถยายบัวว่าโอ้เลขคุณยายเขาอีกคักว่าสั่นยายบัวว่าฝันดี มีผู้เฒ่ามามักก็ยังว่าผู้เฒ่ามามักก็เป็นคือจังคุณยายนี่ล่ะพาไปขอแหม่
โอ้ เออ
เพิ่นว่าเลขคุณยายเขาอีกคักๆว่าสั่นแต่ยายบัวนี่เพิ่นเอาคลิปน้ำเพิ่นอยู่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะจะเอาอยู่ดอกครับ มันก็เป็นความฝันกันแล้วแต่ท่านใดจะชื่นชอบ
แม่น
ครับผมคุณยายนี่ก็อยากให้ FC ทุกท่าน มีโชคมีดวงได้เงินกินตอนรับปีใหม่เนาะคุณยายเนาะพอได้ใส่ได้สอยกัน
แม่นอยากให้ได้แล้ว
ถึงว่าจะเป็นเลขอัน ถึงเข้าใจบ่เต็มแต่ว่าก็ยังดีได้เนาะคุณยายที่ได้เนาะ
ดีแล้วเนาะ
ครับก็ยังดีได้เนาะ
ดี
เอาเว้าเบิ่งคุณยายว่าเพิ่นมาแต่ทางใดก็ครับ
มาแต่ทั้งในบ้าน
มาแต่ทางในบ้านบ่บัดนี้
เราเสียโดนละล่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายครับคุณยายผู้ชาย
แล้วก็ ผู้ชาย แล้วก็แบกสอบเขามาให้ อันสอบใหญ่ๆอันสีเขียวนั่นล่ะ มัดปากนี่
โอ้แบกสอบเขามาให้
แบกสอบเขามาให้
เอาได้เข่าอีกแล้วครับท่านผู้ชม
เอาว่าง มาแค่หั่นล่ะยายว่า
เลขเข่าอีก
ว่างไว้หั่นล่ะมาบอกเลขนำเพิ่นว่า
โอ
อ้าวบอ้กเลขตัวใดล่ะคุณตา บ่ได้เห็นหน้ากันโดนล่ะว่า นั่นล่ะจังว่าเอามาให้เอาเขามาให้ ไปสีมาหุง บ่ได้ให้โดนล่ะเพิ่นว่า
ไปสีมาหง
สีเขามาหุงบาเพิ่นว่า ซื้อเอาเด้อเพิ่นว่า191
191ห่วย
เพิ่นว่า
<laughs> ว่าพอเที่ยงขนขิงลูกเลยครับท่านผู้ชมเป็นยังคือว่ายังสั่น
191ซื้อเด้อ
ได้บัวว่าเลขมีเก้าอีกว่าสั่น มาตรงกันกับคุณยายอีหลีเด้บ่แม่นบ่เอาได้คุณยายอีหลียายบัวว่าเลขงวดนี้มีเก้าอีก
เก้ายังวะ
อันนี้ก็ตัวนี้ ลูกเต๋า
แสดงว่าเลขคุณยายอาจจะเข้าอีกงวดหนึ่งครับให้ท่านผู้ชมได้มีโชคมีลาภกันเนาะสุผู้คนเนาะ
เก้า บ้านนี้ ฝันว่าเขามาบอกแล้วเขามาบอกแล้ว
นะเกี่ยวกับแม่บัวแม่บัวจะฟ้าเว้าเดี๋ยวแม่บัวสิเอาคลิปอยู่ <laughs> แม่บัวจะฟ้าเว้าว่าเป็นของตัวไหนแต่ว่าแม่บัวตบมือล่ะครับบอกว่าเลขคุณยาย
เออ
ใกล้เคียงกันกับเลขแม่บัวให้มาสั่น ว่าเลขนี่มันออกนี่มันสิไปบ่ไกลเนาะคุณยายเนาะเพี้ยนกันอยู่ใกล้ๆเนาะ
บ่ ใกล้ๆน่ะ
เผลอๆก็มาตรงๆคือจัง35นี่ล่ะ
น่ะ ยายว่าสิมาตรงๆแล้ว เพราะว่าอันเอื้อยถ้าเบิ่งเด้อเอื้อยเราเสียงมื้อแลง เราซื้อ191นี่แหละเราสิเสี่ยง
โอ้บอกเข้าไปบอกคุณยายของแล้วบอก
บอกแล้ว คันเราเสี่ยง ฝันว่า
ฝันดีจังซั่นจังซี่นี่แม่นแน่นอนเนาะ
นี่ ก็ฝันผ้าขวนเก่าสัตว์
โอ้ย
งา มงามบ้านนี้ยายคองเพิ่นได้ลูกน้อยบาด
แน่
ผู้ชายอุ้มทั้งสามคนอุ้มเปลี่ยนกันเป็นแต่สั่งแห้งหลาย
โอ้อุ้มคุณยายก็ได้อุ้ม
อุ้ม
ยายแมวก็ได้อุ้ม มียายของเป็นคนได้
ยายคองเป็นคนได้ลูก
แต่ว่ากันว่าได้แบ่งอุ้มกันเบิดทุกคน
ยายว่าโอ้ย จังไดเขาอีกเด้อว่า
ก่อนจะเฮ็ดบุญเนาะคุณยายเนาะ
ก่อนสิเฮ็ดบุญ
ก่อนจะได้เฮ็ดบุญเนาะ
มันเป็นจังซั่น
ก็สาธุเนาะเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก็ดีดี
ก็ยังว่า มันก็ดี
คันฮอดยามสิเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญบ้านจังซี่เพิ่นก็มักจะมาให้โชคให้ลาภ
เพิ่นก็มัก แม่น
เพราะว่าคันบ่ให้ก็บ่มีเด้เงินก็บ่มีเฮ็ดให้เด้
บ่มีเพิ่นก็อยากให้เฮ็ดเด้
เพิ่นก็เลยอยากให้เฮ็ดเพิ่นก็เลยต้องให้
นั่นล่ะ
เท่าใดก่อคุณยายตัวใดก่อ
191
191ตัวเดียว
ตัวเดียว
แคน
แขนๆเลย
ตัวเดียวแคนนี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะ
คันหนึ่งมันก็เป็นศูนย์นำนะ
ฮัลโหล191มารับด่วนค่ะ
คันหมายความว่าคันหนึ่งก็เป็นศูนย์ซื้อ9009นำ
โอ้เพราะว่ามันเลขตัวเดียวนึงเนาะคุณยายเนาะ
มันเป็นจังซั่น ตัวเดียว
ก็กันไว้เนาะ9009เนาะ
กันไว้
คุณยายบอกเองเด้อครับท่านผู้ชมนี่ก็คือ
กันไว้
191แต่ว่าคุณยายว่า1ก็เป็น0นำก็ให้กัน90ไว้นำ เลขบ่หลายดอกครับก็แค่
บ่หลาย
กลับไปกลับมาก็4 ตัวเท่านั้นเนาะ
บ่หลายมาสิหลาย
คุณตาเพิ่นมาหาเอาเขามาให้เขาแน่นอนครับท่านผู้ชมเห็นบ่
เพราะว่าพ่อก็มาอีก
แน่
เอาเขามาอีก ถือคันพ่อมา คันพ่อมา
เต็มๆล่ะครับท่านผู้ชมงวดนี้
พ่อผ่าน คันพ่อแล้วมา เอาเขามาให้อีก
ฝันว่าได้อุ้มเลขลูกน้อย ยายของงวดนึงหันยายของก็ได้หลายครับท่านผู้ชมยายของได้หลาย
ได้หลายกูหมู่
เพราะว่าเพิ่นเว้าอยู่แล้วเนาะคุณยายมื้อนั้นเนาะเพิ่นว่าไปเสี่ยงเพิ่นมักแข้ง
ถือก็ล่ะ เพิ่นน่ะ
วันนี้อุ้มลูกน้อยก็ได้อุ้ม
อุ้ม
เขาก็ได้
เขาก็ได้
พ่อก็เอาเขามาให้อีกมีหนำซ้ำมีคุณตาท่านหนึ่งที่เคยรู้จักกันเอามาให้
มาให้ก็บอกว่าอีกตัวนี้ล่ะ
เขาอีกคือเก่าครับท่านผู้ชม
คือเก่า
แน่นอนเบิ่งคนคิงลูกครับผมเนาะมาเที่ยงกับคนคิงลูกน้ำคุณยายครับผมกสาธุเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงจุดนี้เนาะ กับเพิ่นปกปักรักษาคุณยายมาตลอดครับผมก็
ตลอด
อย่างคุณยายบอกล่ะครับว่าคันช่วงใกล้ๆปีใหม่มาเพิ่นจะ
ยายก็ได้
เลี้ยงพระเลี้ยงหยังจะได้อยู่เรื่อยเนาะคุณยายเนาะ
ได้เงินนี่ล่ะเฮ็ดบุญทุกปี
โอ้
เงินเลขนี่ล่ะเพิ่นมาบอกก็ได้นี่ล่ะ
ครับ
พี่น้องพ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นถือเพิ่นก็ให้ ซอยมา
แม่นครับแม่นอีหลี
ก็ได้เฮ็ดบุญนำกัน
งวดนี้ก็มี FC หลายๆท่านอยู่ครับรวมมาทำบุญกับคุณยาย มาฝากพ่อเที่ยงไปทำบุญนำคุณยายเนี่ยเด้อว่าซั่นแต่ว่าขอพ่อเที่ยงรวบรวมก่อนครับเพราะได้มอบดอกครับมื้อนี้รวบรวมก่อนเพราะว่าบางท่านเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวสิโอนมาวันจันทร์จังซี่ก็มีจังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นก็ว่าสิโอนมาให้ก็มีหลายคนอยู่ดอกครับเพิ่นโทรมาหาพ่อเที่ยงโอนมาแล้วก็มี
ว่ามันอยู่ละน้อย
ส่วนมากมีแต่ต่องวดเด้เนาะคุณยายเนาะ
มีแต่ต่องวด
735ก็ต่องวด
ต่องวด
482ก็ต่องวด
ต่องวด ส้นงวดจังซี่ล่ะมันถือ
คุณยายเขาแล้ว
เขา
มีหนำซ้ำยายบัวไปฝันเกี่ยวกับคุณยายพร้อมบัดนี้ยายบัวก็ว่าคันคุณยายได้เลขแล้วเนี่ยแสดงว่าเลขคุณยายเขามันก็แม่นอีหลีครับคุยกันมาน้ำรถต้องฟังอีกผู้หนึงก็คือคุณยายของคันคุณยายของว่าอีกแห่งโอ้ยสั่งก๋วยเตี๋ยวมากินเลยครับท่านผู้ชม
เพิ่นสิเขียนเสียงคันเพิ่นเสียงฝันนั่นจังซี่เด้อ
ครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทงกสิสรุปตัวเลขของคุณยาย270ให้เบิ่งเนาะครับเนาะนี่คุณยาย270ซึ่งเพิ่นก็เข้ามาหลายงวดติดต่อกันหลายงวดแห้งครับบ่าวแอมก็ได้มาติดตามตัวเลขให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะเลขคุณยาย270นี่3ตัวเด้อครับเด้อ3ตัวจะจะ2ตัวก็มีครับ2ตัวก็มี3ตัวก็มีครับนี่แหละครับงวดวันที่30ธันวาคม พศ 2564 นี่แหละครับ3ตัวครับ191 191 191 เน้นๆเลยนะครับเด้อเพิ่นว่าเน้นๆมักแฮงฝันดีครับ ฝันดีหลายเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้เป็นตัวกันครับ กันไว้แน่ กันไว้เนาะครับเนาะ 09 09 โอ้ลมแห้งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะลมว่อยๆครับหน้าหนาวครับ 0990 0990เด้อครับเด้อ เอาไปลองเสี่ยงโชคลองเบิ่งครับ เอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ถ้าถืกรางวัลที่หนึ่งกันซึ่งคุณยายนี่ เพิ่นก็มีโชคมีดวง ออกมาถืกหลายงวดต่อหลายงวดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ 191 191 09 90ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกะลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับเด้อ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อครับเด้อ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ เฮงเฮงรวยรวยครับ 191 09 90